สวัสดีครับพี่นะ FC เสรีแทรกเตอร์นะครับวันนี้นะครับก็จะนำเสนอวันนี้เฮียเสรีพามารีวิวคันนี้นะครับบางท่านที่เห็นคันนี้ที่ผมทำทดสอบแล้วคันนี้เดิมๆเป็นคูโบต้า L1 22 แรงรหัสก็ L225 นะครับเป็นท่อนอนนะครับ บางท่านโทรมา 3-4 ท่านยังกระอักกระอ่วนใจอยู่เนาะยังไม่หือไม่อือยังคล้ายๆว่าอาจจะทำคลิปยังไม่ตอบโจทย์นะครับก็วันนี้จะทดสอบ วันนี้เฮียเสรีพามาทดสอบอีกสัก 4-5 อย่างที่บางทีก็อย่างนี้ 98,000 ก่อนราคา 98,000 ผมส่งฟรีนะครับรัศมี2 กิโลส่งฟรีแล้วมีอีกช็อตหนึ่งถ้าเกิดพี่นะนะครับมาเอาเองคันนี้สามารถขึ้นปิกอัพได้ลดอีก 3,000 บาท นะครับก็วันนี้จะทดสอบระบบขับเคลื่อนของทั้งหมดทั้งที่พยายามที่จะให้ พี่นะเนี่ยได้รับชมแล้วก็มันตอบโจทย์ว่าจะออกแนวไหนคันนี้ย่นล้อแล้วนะครับหน้าหลังแล้ว105 เซนเข้าร่องอ้อยได้เลยนะครับหน้านี้หน้าของเขาเลยนะครับหน้าเก็บเกี่ยวอ้อยแล้วก็ดูแลตออ้อยเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มการทดสอบกันเลยครับ ขับฟรีนะครับผมขับฟรี อ้าวลูกขาดลูกขาด มืองัด มืองัดงัดงัด แต่แล้วนะ เอาครับอยู่ เล็กเล็กเล็กดีดีกันกัน เอาละโอเคละ ไงล่ะ ไปครับ วันนี้นะครับจะมาเบื้องต้นก่อนหน้านี้นะครับพี่นะนะครับเวลาผมทดสอบรถนะครับคือไม่ต้องกลัวพัง แต่ว่าด้วยประสบการณ์10 กว่าปีที่ผมทดสอบรถอย่างเงี้ยนะทักษะมันเยอะนะครับเผื่อพี่นะมีลูกมีหลานนะครับได้เห็นในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้ารบกวนนิดนึงก็มีเตือนนิดนึงว่าถ้าเกิดลูกหลานอยากจะขับอย่างผมนี้นะครับ ก็อย่าให้ขับอย่างนี้ แต่อันนี้เป็นการทดสอบนะครับสมรรถภาพของรถนะครับ เมื่อกี้นะครับบนที่เรียบนะครับ ถ้าเกิดลูกหลานตัวเล็กก็แนะนำอย่าให้ไปขับอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นการโชว์สภาพรถว่าความสามารถของรถเป็นยังไงบ้างให้เห็นนะครับ ก็ขอเตือนให้กับเด็กเล็กด้วยนะครับ หรือลูกหลานก็ให้คนโตเตือนด้วย อย่างตอนนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบในพื้นที่ลาดเอียงประมาณ 40 หรือ 45 องศาในตอนนี้นะครับ ซึ่งผมจะทำการขับขึ้นลงโดยที่เราจะทดสอบอัตราเร่ง แล้วก็กำลังของรถนะครับ ถ้ามีทำอย่างนี้ก็พยายามจะให้เลียนแบบนะครับ เพราะคันนี้ย่นมาแล้วเหลือแค่เมตร5 เซนนะครับ ทดสอบดูอัตราเร่งของรถนะครับ ร้อนๆแล้วนะครับ
ตัวเร่งเครื่อง